สิบหก
ยี่สิบ
สาม
ตั้งแต่ริเบอร์เริ่มก่อนก็ชนะไปกว่าครึ่งละ
ใช่
เอออย่างไรถ้ากูเกตแล้วกู
ไม่เปลี่ยน
เปลี่ยนสี่
ปอกเก้าสามเด้ง
เออ Kagero แคนเออ Kagero แคนเออ Kagero แคนเออ
โลกเออ
แคนโลแคนเอออุ้ย ชนะ
ชนะว่ะ
ชนะแล้ว ชนะแล้ว perfect hand เชีย
เป็นที่อะไรเกสาวนี่กูเนี่ย
งามมาใหม่ทำอะไรได้อะ ทิ้งได้เหรอ
เออทิ้งได้อยากบอด
เฮ้ยเดี๋ยวมันเริ่มก่อน
ไปจุดทำไม
ไม่สิมันปลดล็อกได้ไล่ไปทิ้งได้
ใช่เหรอ
ไล่ไป
มันปลดล็อกไงแบบเก็บเรียร์ไซเคิลอะไรเงี้ยอ๋อเก็บ มาดิ
มันจะถอย unit ออกจากกล้องแล้วไม่รู้
เหมือนกูเล่นมูลาเลย
เด็กเด็กของเฟรมด้วย
อยู่นี่ได้ไหมอยู่นี่นะ
ได้ได้ได้
ลงไปอย่างนี้ไหม
อ่า
เปิดสิบ
เปิดสิบเลยเหรอ
กูถาม
คุ้มไหมคุ้มแหละ
ใต้กองใต้กอง
ไม่สับใช่เป็นสับได้เก้า
ดิวข่าว
อ้าวฮิตเทค
ฮิตเลยให้ฮิตเลย
ของจริงเหรอครับ
อยากแม้
อ้าวแค่เออก็แตกไป แค่เออแค่เออคาโลหนึ่งคาโลหนึ่งคาโลหนึ่ง
ไม่เผาอ่ะ
ไม่เผา
คาโลหนึ่ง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 
วนเวอร์ชิบ
เป็นเฮียอะไรมึงไล่ตัวไหนมึงได้ตัวนั้นนั้น
เต็มมือเลยสัสยุ่งครับ
เฮียอะไรดำจิตได้ดำจิตอะไรเฮียนี่ได้เฮียเนี่ย
อยากได้ใส่สีขึ้นสี่
แค่เออ แค่เออ
มาทำไม่ได้
เข้าเชิญจวนนี่
ยังยัง
เมื่อลงจากกอง ว่า
ลงไปไงลงไปเนี่ย
ตัวเริ่มก็มาลงจากกองเร็ว
แล้วไม่ไล่
เอ้ยเอ้ยเออไล่ก่อน ลงไปเลยนะ
เออ
เอ้ย
โอ้โอ้โอ้
ไม่ลงงี้คุ้มกว่าแบบเผื่อลงบัตเบดได้ไงอุ้ย
ไม่บัตเบดลงจากตรงไหนก็ไง
ค่าเท่ากัน ขอ
สิบแสนขอหมื่น
ปล่อยเลย
มือกลัวอะไร
บูทเลย
ห้าเผา
ห้าพันตีก่อนแล้วค่อยหมื่นตีวะ
ฮิตเทค
ความหนึ่งนะ
เฮ้ย
โอ้ย บวกหมื่น
แล้วสักทิกลูก
อ่ะปล่อยเหี้ยหิว
เจ็บไหม
ทำได้แค่ยูหนีอะไคโลแคนเอ๋อไง
มือจะหมดแล้วอ่ะโอ้
เจ็ดแหม
อะไรอย่างเนี้ย
โอ้โห
นี่ไม่ทำอะไรนี่หลับตาเล่นอยู่นะนี่หลับตาเล่นนะ
อันนี้นี่คือใช้ตีนเล่นนะเว้ย
How to base ไอ้สัส
ดีชวนไหม
ต่อตัวหนึ่งเอาหน้า
เบส
ทำเหี้ยอะไรวะ
How to blaze
เข้าทุกเลส
How to blaze
กูจะเบสเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงกลับมา เผาเหี้ยดิ
มึงไม่เบสเทคไม่ติดสักตัวเลย
แย่แล้ว
เบสไงอะ
เบสไงอะ
เบสไม่ได้
เออ
ไม่เมื่อ unit นี้อยู่ในสภาพ base และจู่โจม
ติดเบสใช่ต้องเบสก่อน ต้องต้องเบสก่อนต้องเบสก่อน
โอ้แย่แล้วพี่บอลแย่
ไม่ความมันความไงตีก่อนแล้ว
ความหมายได้ความหมายได้
ใช่มันความหงายได้แต่มันต้องเบสก่อน
แต่ว่าต้องเบสตีแล้วจั่วแล้วเผา
ใช่เมื่อมันเบสก่อนถึงมันถึงมันจะเผาได้
เก่งไหมตีข้างเนี่ยบอลตีข้างตีข้างกูคิดว่ากูจะปล่อยไหมอะ
เบส
มันต้องเบสเดียวเลยเผา
มันมันต้องเบสเด็กไม่เบสมึงทำอะไรไม่ได้
เด็กไม่เบสเลย
ก็ตีข้างไง
เด็กมึงไม่เบสเหมือนคนแขนขาด้วนอ่ะ
ก็ไอ้นี่พอเข้าสารพอแอคแท็กก็
เดี๋ยวเดี๋ยวตีข้างก็ไม่เบส
ก็ใช่ไงก็กูพูดไปงั้นไง
เท่ากัน
เออตีข้างไม่เบสใช่แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เผาหลังแล้วก็เอาแวนตีข้างอะ
ขึ้นมา
ได้เบสไง
พี่พี่เท่เลย
เดี๋ยวเผื่อไอ้ติดไปตัวเดียว
เออ เอาอย่างน้อยก็ติดไหมอ่ะ
เปิดเผยยี่นี่ก็ไม่ติด
ตี
ปล่อยแล้วก็ได้สามขีแล้วก็ไม่ตาย
เดี๋ยวพอค่ะ
เฮ้ยดอหนี
เอาดอนดอนหนีก่อน
เยี่ยมค่ะ
ขี้ เอาสู้ไม่ได้ฮิวเอาสู้
เยี่ยมค่ะ
เอาแวน
ไม่ได้ไดโมไง
เห็นไหมไอ้เหี้ยคาเงโร่แคนเอ๋อเราสู้ไม่ได้ก็ไดโมไง
อ่าสามทิกเลยแบบ
ตีข้าง
ตีแวนสิ
เอาเลยสามทิกเลยแล้ว
ผ่านไปเทคนึงนะ อ๋อหมื่นไหม
แล้วมึงยกยกยกทำเหี้ยอะไร
เผื่อนะเผื่อ
ผ่าน
ไม่ต้องตายคนนะ ไม่ไม่ไม่ตายเหอะ ตายไปต้องทิ้งไฟว่ะ ไม่เป็นไรยูเซนิก็ชนะได้น้องรัก
ไอ้นี่มันทำอะไรได้
ทำไมเมื่อกี้ไม่จีกาแล้วก็
แล้วก็จบแล้วโง่ไง
เราก็เผาหลัง นี่ไหมนี่ไหมนี่นะ
เออเนี่ยใช่เออ
นี่เหรอ
นี่ก็ได้
ความหนึ่งนะ
เออ
เออเปิดสามคอสองตัว
สองใบ สองเลยเหรอ
มันคือเบรกไลท์เหรอ
คอไม่เกินสอง
โอเคหนึ่งสองสาม
ไม่ใช่นี่
รีเวล
สี่
เปิดเปิดเปิดสามไป
อ๋อเปิดคอ
โกกู
อันนี้ทำอะไรได้อะลงมาความหนึ่งตัวหนึ่ง
เออเปิดต่อ
ไม่ไม่ต้องก็ได้ใช่ไหม
อืม พอ
เออมึงลงไปได้เฮีย
ลงเลยแหละเออ
เออ
ระหว่างอ๋อไอไอนี่มันใช้ความโซ่ไม่เอาอันนี้ไปไอโอเบลมันเผื่อใช้สตาร์ทเฮ้ยไม่ใช่เผื่อใช้สแลนกันกาเกตได้กูรู้กูจำได้กูเห็นกูเบิกบาน ช่างแม่งพูดเฮียตีตีแม่ง
หมดเหี้ยแล้ว
ขอมือเงี้ย
เอาไป
แวนฮิตเทคนะ
ตีไม่เข้าไอ้คิดมึงอะ
เดี๋ยว
ตีไม่เข้าก็เฮียแล้ว
เข้ามา
ไม่เข้า
ทำไมไม่เข้าวะ ทำไมตีไม่เข้าวะ
คิพลัง
โอ้ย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 กลับไปยืนห้าอีกแล้วควาย
โนตีฮีแล้วนี่
โอ้เรียกกูเรียกกูเนี่ย
ไอเดมตีข้างไม่รอดไม่รอด
อยากตีก็ตีไป
เอาไปเบส
ไม่เบียด
จะปิ้นไงเดี๋ยวก็เบียดละ
เดี๋ยวบายฮิวก่อน อ่ะหงายกูคว่ำเลยเอา
ผ่านละ
ทำอะไรได้คังเอโร่
นั่นไง
โอ้ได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 ้สู้อะได้สู้อะ
ได้สู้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 ไอ้ตัวที่ไม่เคยปิดใครลงไว้
ปิดกูลงพี่
อ่ะสกิล
ไม่เคยโดนปิดเลย
เอาหลัง
ตียังไงกูก็ไม่ตายเว้ย ขนาดจะปิดได้กูยัง final heal เลย
น่าเกลียด
อืม
อะไร
อืมสัตว์
อ่ะ
โอ้เบสแล้วว้าวเบสแล้ว
ว้าพันสิบสี่
เบสแล้ว
ไปทั้งสอง
อย่าหมอ
ไอเด
ทำเป็นสิบสี่
ไงแดมบวกสามจั่วสกิล
ตัว
จั่วก่อนหรือว่าเอาวะ
โอ้ย
จั่ว
ตกใจ
เลียเต็ม
ก่อน
จัวก่อนจัวก่อนจัว
บอร์ดเลย
จั่วก่อน
ก่อนจัวก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ได้ไอ้เหี้ย
เอา
ไปเบสอีก
เบสไปแล้ว
เบสไปแล้วเบสไป
เบสไปแล้ว
อ๋อเป็นแล้วฮะ
แล้ว
จั่วก่อนจั่วก่อน
เบสมันติดตลอด
ตัวเลย
ตัวแล้วเก็บสับ
ตัวก่อนแล้วไปใต้กอง
อ่าบวกห้าพัน
สับ สับ
เจ็บจังวะ
อ่าก็ยิงแดมตัวเองหนึ่ง
ยังไม่เหี้ยเลยไงได้มั้ยยังไงได้แล้ว
หงายแล้ว
แล้ว เก่งยัง
ยังไม่หงายไหมอะ
ง่ายง่ายไปหมดแล้ว
เอาหงายแล้วเออ ไม่เดี๋ยวไอ้เชี่ยนี่ตีถ้ามันได้ไม่ได้ไม่ทิกรอบแรกใช่ไหมรอบสองมันตีหรือปล่อยแล้วก็ไปได้ไม่ขี้หรอ
ตาย
ไม่ตาย
เจ็บสี่เก้าเหรอ
ปล่อยมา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 
กูยังไม่ตี
รับรับแม่ก็แม่ต้องซื้อให้เล่น
เหี้ยอะไรเนี่ย
มึงเชื่อกูริวปล่อยปล่อยปล่อย
ใช่เหรอ
ความยังไอสัตว์
ต้องต้อง
อ๋อความ
เอาโกง
อี มันขี้แน่แน่
ปล่อย
ได้
ปล่อย
มา
ได้เดียวใช่ไหม
มา
เออ
ได้เดียว
เชื่อกูยังไอตัวเหี้ยที่ใครไม่เคยลงไอสัตว์นี่ขนาดปล่อยสองรอบไหมนี่
อ่ะกูไม่รอดแล้วไอ้เหี้ยชิวกูนี่แบบป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะ
ไหนดูมือ
เมื่อกี้มึงโซบาสหงายตัวเองไหม
ไปนี่แล้วก็เฮลิออสนะแล้ว
อ่ะ
โซบาสเผาไหมเมื่อกี้
ไม่ไม่สบาย
อ๋อ
มา
ไอ้แต่เออนะ
เดี๋ยว เย็ดแม้เบสจะไม่มีขึ้นมือเลยในหลุม
นะละ นี่ไง
จบละ
เออจบแล้ว
ไหนเร็วทำอยู่ในโชว์กับใบเดียวดิ
อยู่ในหาพ่อ
ไปเดี๋ยวไม่อยู่ในไอ้สัตว์
อ๋อใบเดียวใบเดียว
ไม่อยู่ในอย่างมือ
คอทั้งมือ
โอ้ยมือ หงาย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 
อ้าว สีได
ไปตีเลย
มีสแตนไหมอ่ะมีไหม
มี
ช่างแม่ง
พูดเลย
อุ้ย
ก็มา แตกไรเหี้ยเลยอยู่ไปเลยเด็ก
เอ๊ะเชื่อ
อะไรจะบอล
เชื่อพี่ยังเชื่อพี่ยังปิดไทโร่ไอ้เหี้ยน่ะ
แพ้เอาเก็บเก็บอย่างไวไง
อะไรนะอะไรนะคังเงโร่อะไรนะคังเงโร่แคนเอ๋อ
ครับ แค่ดู
คังเงโร่แคนเอ๋อ
แค่เออฝากฟังภูเทพซ่านะหยุดหยุดหยุดเล่นคาเงโร่ได้แล้ว
อะไรนะ จะจะไหวเหรอริว จะไหวเหรอริว
ฝากฝากถึงภูเทพซ่ามีมีมีอะไรฝากถึงภูเทพซ่าไหม
คางเกมคางเกม
เออ
ไอเออ
ว่าแคนเอ๋อ จำได้ว่าขอโอเวอร์ลอด วี เอส ลิเบอร์นะ